หนึ่งชั่วโมงเองเหรอคะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ขอเวลาเพิ่มได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ยพี่อะชวนคุยอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการอยู่พอดี รายการที่จะทำให้คุณมองเห็นถึงความพอดีในทุกมิติของการอยู่อาศัยค่ะ โดยเราจะท้าเหล่าเซเลบและอินฟลูเอนเซอร์นะคะ มาทำภารกิจท้าทายที่โครงการลุมพินีแห่งนี้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเรามีบล็อกเกอร์นะคะ เป็นกูรูสายแฟชั่นแล้วก็ beauty ค่ะ ที่เขาน่าจะมีนะคะทั้ง accessory นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกาย แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ของเขาเนี่ยมาทำภารกิจที่นี้นะคะ ซึ่ง accessory ที่เพียบเพียบเพียบขนาดนี้เนี่ยจะท้าทายภารกิจเราขนาดไหน โดยวันนี้นะคะอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมารับคำท้าของเราก็คือคุณแตนค่ะ เป็นเจ้าของนะคะ ช่องที่ชื่อว่า Where to Work Style ค่ะ ซึ่งเป็นกูรูสาย beauty แล้วก็แฟชั่นนะคะ ขอเชิญพบกับคุณแตนเลยค่ะ คุณแตนคะ คุณแตนคะ คุณแตนอยู่ไหนอะคะ
นัดวันนี้ปะครับเนี่ย
นัดถูกที่หรือเปล่าคะ คุณแตนคะ คุณแตนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการลุมพินี Selected สุทธิสารสะพานควายนะคะ ซึ่งก็เป็นชั้น ยี่สิบสอง นะคะ ที่จะมีสระว่ายน้ำที่เห็นวิวนะคะของเมืองย่านสุทธิสารนะคะ แล้วก็เป็นสระแบบพาโนรามาด้วยนะคะ แต่เท่าที่ดูไม่มีคุณแตนว่ายน้ำอยู่นะคะ ตรงมุมของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ พอเราว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถขึ้นไปพักผ่อนชมวิวของเมืองได้ด้วยค่ะ ตรงสวนก็ไม่มีแฮะ เออ หรือว่าจะไปอยู่แถวนู้นนะคะ
แล้วอันนั้นเป็นห้องอะไรครับเนี่ย
อันนั้นจะเป็นฟิตเนสนะคะ จะเป็นส่วนของ fitness zone ค่ะ มีห้องโยคะนะคะที่กว้างขวางมากๆ ระหว่างเล่นโยคะเนี่ยก็สามารถ take view มองวิวของเมืองได้เลยนะคะ คุณแตนอยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่แฮะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นส่วนของฟิตเนสนะคะ ซึ่งมีเครื่องออกกำลังกายเนี่ย แล้วก็สามารถ take view ระหว่างที่เราวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานไปได้ด้วยนะคะ คุณแตนคะ ไม่อยู่แฮะ คุณแตนอยู่นี่นี่เองโหตามหาตั้งนานเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงคะ นั่งถ่ายรูปนานเลยสวยอะส่
ใช
ิ
แตนใช่ไหมคะ สวย
พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ใจเย็นนะคะหมายถึงพื้นที่ส่วนกลาง
เอาเหรอโหนึกว่าแตนสวย
เป็นไงคะที่นี่สวยไหมคะ
สวยมากๆใช่แล้วค่ะ
โอ้โห อลังการ
ทั้งสวน
อืม
ทั้งสระน้ำ
สระน้ำแบบพาโนรามาด้วย
จริงตอนนี้คือได้รูปในมือถือเยอะมาก เพราะว่าแบบโอ้เซลฟี่แล้วแสงก็คือแบบดีมาก
อ๋อ แสงสวยเออ น่าจะติดใจนะคะ ดูขนกระเป๋ามานี่ไม่ทราบย้ายบ้านหรือยังไงคะ
เออ ก็นี่คือแบบขนมาเผื่อไว้ก่อนไง
อ๋อเผื่อเผื่อไว้ก่อน
เผื่อว่าเขาให้อยู่อะไรอย่างนี้
ได้ แน่นอนว่าการที่ทีมงานบอกให้ขนมาเนี่ย จะต้องมีภารกิจอย่างแน่นอนค่ะ ทีมงานคะรบกวนขอซองภารกิจเลยค่ะ อันนี้ขอให้คุณแตนเป็นคนอ่านดีกว่า
ตื่นเต้นจังเลย
เออ
งั้นแตนขอเปิดอ่านเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ภารกิจวันนี้ก็คือ เราขอท้าให้คุณนำเข้าของเครื่องใช้ในกระเป๋า ทั้งเครื่องสำอาง
ค่ะ
เสื้อผ้า แอ c เซสซอรี่นะคะ จากบ้านมาไว้ที่ห้องลุมพินี Selected สุทธิสารสะพานควายของ LPN ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เฮ้ย หนึ่งชั่วโมงเองเหรอคะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ขอเวลาเพิ่มได้ไหม
ไม่ได้ งั้นมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้คุณแตนจะสามารถทำภารกิจผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะพังกันแน่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ได้เลยค่ะ
ตื่นเต้น โอเค ว้าว ตอนนี้ชุดเราก็ทะมัดทะแมงแล้วนะคะ อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์ก่อนด้วยจ้า ตรงนี้มีตู้เก็บรองเท้าที่ซ่อนอยู่ ถือว่าสะดวกสบายมาก เพราะว่าเราเข้ามาปุ๊บเราถอดแล้วเราก็เอาเข้าตู้ได้เลย โอ้โห ของเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทันหรือเปล่า จะทำได้หรอ เพราะว่าของที่แตนขนมาก็คือไม่น้อยเลย ก็คือค่อนข้างตื่นเต้นว่าแบบเวลาหนึ่งชั่วโมงมันจะพอหรือเปล่า ว้าว กว้างขวางมาก ตื่นเต้นนะพี่ <laughs> อยากจัดห้องแล้วอ่ะ
Let's go.
จัดรองเท้าก่อนเลยละกันนะคะ
โอเค งั้นจับเวลาแล้วนะครับ
กองของ โอ้โห ทำไมของเยอะขนาดนี้ นี่คือเสื้อผ้าเขาคนเดียวก็คือเท่ากับคนปกติมนุษย์เนี่ยประมาณสามคนรวมกันนะคะ
ตรงนี้เขาทำมาเพื่อให้วางพวกรองเท้าโดยเฉพาะ จริงๆก็วางกระเป๋าได้ด้วยแหละ
นี่เอาเอารองเท้ามากี่คู่ครับเนี่ย
น่าจะสิบห้าคู่ได้ คือจริงๆอ่ะสองฝั่งใช่ปะยี่สิบคู่สามสิบคู่ก็คือพอใกล้แล้วค่ะเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ใกล้แล้ว ใกล้จะไม่ไหวแล้วค่ะ รองเท้าเราเสร็จแล้วจ้า
ห้อง walk in closet อย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นความฝันของทุกคนเลยไหม
อืมเรียกว่าเป็นความฝันของผู้หญิงเราแบบแน่นอน โดยเฉพาะสาวโสด คือฉันอยากจะห้องมีห้องแต่งตัวที่แบบใหญ่ๆ ใส่ของฉันได้เยอะๆ แต่ว่าในอนาคตสาวโสดก็ต้องไม่โสดใช่ไหม เขาค่อนข้างทำออกมาให้คำนึงถึงอนาคตนะ ตอนนี้ นี่แค่หนึ่งฝั่งเท่านั้นนะคะ วัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงจริงๆนะ ชั้นล่างตรงนี้นะคะ แต่จะเอาไว้ห้อยกางเกง สำหรับชุดเดรสยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็ทำมาที่เป็นชั้นวางเนี่ย ให้มันยาวแบบชุดมันจะได้ห้อยได้แบบ ดูดิ ป่ะ ใน walk-in closet ก็คือแตนชอบที่เขามีชั้นมีราวแขวนผ้าที่แบบจัดเป็นสัดเป็นส่วนทำให้แบบ ดูแล้วเวลาเก็บของมันเก็บง่ายมาก แล้วก็ดูเป็นระเบียบด้วยค่ะ
ปกติสไตล์ของแตนที่เป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ไหนครับเนี่ย
สไตล์ของแตนล่ะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบเท่ๆ จะไม่ใช่ผู้หญิงแบบหวานๆ คือแตนเป็นคนตัวเล็ก กางเกงที่แตนใส่ส่วนใหญ่อย่างกางเกงยีนอย่างเงี้ย จะเลือกมาที่เป็นแบบว่ากางเกงยีนเอวสูง ขากางเกงเนี่ยจะแบบต้องเห็นข้อเท้า มันจะทำให้เราดูตัวสูงขึ้น อันนี้คือเป็นเรื่องที่แตนพูดประจำเวลาแตนทำวิดีโออะไรเงี้ย ก่อนเป็นยูทูบเบอร์แตนก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละ ทำมาพร้อมงานประจำมาประมาณสามปี แล้วก็เพิ่งจะออกมาทำเต็มตัว เนี่ยนะคะ อย่างกางเกงตัวเนี้ย แตนใส่ไปห้างทีไรนะ คนกรี๊ดกราดแบบตลอด
อ๋อก็หนูสวยมากเหรอคะ
เปล่าค่ะ ลืมรูดซิป
เปล่าเปล่า
<laughs>
ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้ว
เอ้ยพี่อะชวนคุยอะ
ไปละสองกระเป๋านี่กระเป๋าที่สามนะ ยังไม่หมดเนาะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก ยี่สิบนาทีแล้วจ้า
ยี่สิบนาที แต่เสื้อผ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอมาจัดพวกเครื่องประดับน้ำหอม แล้วก็กระเป๋านิดหน่อย อันนี้ จะเป็นน้ำหอม แต่เป็นคนที่ชอบน้ำหอมมาก แล้วก็ชอบเอาน้ำหอมอะมาเรียงให้มันดูแบบสวยงาม ชั้นข้างบนเนี้ยก็เป็นของที่แบบว่าไม่ค่อยได้หยิบใช้บ่อย ก็เก็บไว้นานๆหยิบทีก็ ได้อยู่นะ ตันว่าสะดวก ส่วนตรงนี้ก็จะไว้พวกกระเป๋าที่เราใช้บ่อยๆ หยิบจับบ่อยๆ อะไรเงี้ย แต่เอาของมาเยอะมากแล้วนะ ยังมีที่ให้ไว้ของอีกมากมายเลย
อ่าด้านบนนะคะเขาก็มีการจัดการว่าเออเอากระเป๋าไว้ด้านบนอะไรอย่างนี้นี่ก็ใช้พื้นที่คุ้มมากเลยนะคะ
สวยงามอ่ะ เป็นแบบ walk-in closet ในฝันของสาวๆมาก ตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วคะพี่
ตอนนี้เหลืออยู่เวลาอีกสามนาทีค่ะ
โอเค เราขอจัดความเรียบร้อยนิดหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นระเบียบสวยงาม ว่าแล้วก็เวลายังเหลืออยู่นิดหน่อย เดี๋ยวแตนขอไปทำรีวิวแต่งหน้าให้ดูนะคะ จะได้ครบจบเลยเนาะ สายแฟชั่น beauty แบบเรา ตอนแรกแตนเดินเข้ามาเนี่ย แตนยังไม่รู้ว่าที่นี่พื้นที่เท่าไหร่ แล้วพอมารู้ว่ามันแค่แบบ สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร คือแบบอึ้งอะเพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ ครัวก็มี walk-in closet ก็มี ออกมาตรงนี้ก็ยังมีที่นั่งแบบทำงานกินข้าวได้ เขาทำพื้นที่ค่อนข้างจะแบบคุ้มมากๆ แล้วก็แบบเป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆ วันนี้นะคะแตนมาแต่งหน้านอกสถานที่จ้า อาจจะเห็นว่าฉากเฮ้ยเปลี่ยนไปอ่ะ ตอนนี้แตนอยู่ที่คอนโดลุมพินีซีเล็คเต็ดสุทธิสารสะพานควายค่ะ เราจะเริ่มจากนี่เลยนะคะสำหรับแต่งหน้ากันเลย สำหรับแสงเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับสายแฟชั่น beauty คือเราต้องทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ยแสงธรรมชาติสำคัญมากๆนะคะในการทำงาน หรือว่าจะเป็นชีวิตของสาว New Normal เดี๋ยวนี้ที่แบบ work from home ต้องมีประชุม การที่ห้องมีแสงดีๆ เราจะได้ดูสวยเวลาเราประชุมผ่านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
โหเป็นยังไงคะหนึ่งชั่วโมงจัดได้แบบ
ยัง
เรียบร้อยไหมยังใส่ได้อีกไหม
ยังใส่ได้อีกแล้วก็ยังมีเวลาเหลือด้วย
ยังใส่ได้อีก อ๋อแล้วเหลือไปทำอะไรมาคะ
เมื่อกี้แอบแอบรีวิวมา
อ๋อรีวิวแต่งหน้าอ๋อก็ว่าเข้ามาหน้าเป๊ะเลยนะคะก็ตรงนี้แอบเห็นมีการจัดแบบมีเอ่อฟากนี้เป็นเสื้อใช่ไหมเป็นเสื้อเป็นกางเกงกระโปรงสั้นๆแล้วก็ส่วนนี้เป็นเดรสนะคะ
ใช่แต่งหน้านิดนึง อ่า ใช่ ใช่แล้วครับ ที่มันอยู่ด้านบนเนี้ยก็คือจะไม่ไม่ค่อยได้หยิบบ่อย
สูงสูง
ก็จะแบบว่าเอาไว้ข้างบน
อ่าแล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างคะเก็บอะไรไว้บ้าง
ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นอ c เซสซอรี่เข็มคงเข็มขัดอะไรอย่างนี้
เข็มขัดไปอีกเก็บได้หมดเลยทุกอย่างเพราะว่าคอนโดลุมพินีแห่งนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้พื้นที่ของ
หมดเลยค่ะ
working woman ยุคใหม่แบบคุณแตนเลยแล้วก็ที่ออกแบบได้เป๊ะปังขนาดนี้นะคะฟังก์ชันเลิศเนี่ยเพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะในด้านการออกแบบคอนโดโดยเฉพาะเลยนะคะดังนั้นเขาจะมาเฉลยว่าทำไมถึงออกแบบพื้นที่มาได้เป๊ะขนาดนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
อืม อ่า
แต่การที่เราได้วิจัยพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับก็ตอนนี้เราทราบกันดีอยู่นะครับว่าคนเรามีของแต่งตัวกันหลากหลายนะครับการที่เรามีห้อง walk-in closet เนี่ยนะครับเป็นของส่วนตัวนั่นหมายความว่าเมื่อเราเปิดจากประตูห้องน้ำมาแล้วนะครับเราสามารถเดินเข้าไปแต่งตัวได้โดยตรงครับห้อง walk-in closet ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับทำไว้ในลักษณะซึ่งมี ที่เก็บของทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับมีความสูงซึ่งขนาดพอเหมาะกำลังพอดีนะครับก็คือประมาณ สอง เมตรขึ้นไปนะครับเพราะว่าตู้ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับกินพื้นที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่สำหรับให้เราเดินแต่งตัวเนี่ยหมุนนะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรครับสำหรับคนในยุค New Normal นะครับตามที่เราทราบกันดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น work from home นะครับทำงานที่บ้านนะครับการที่เรามีดีไซน์ฟังก์ชัน layout ที่ดีเนี่ยนะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมีความใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราได้อย่างเป็นอย่างดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของคอนโดนะครับหรืออยากจะดูคอนโดเพิ่มนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับลองมาดูฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะครับทั้งแต่งตัวอยู่อาศัยนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับที่ลุมพินี Selected สุทธิสารสะพานควายของเราครับ
เป็นไงคะ ฟังผู้เชี่ยวชาญแล้วรู้สึกเป็นไงคะ
อยากจะได้สักห้องหนึ่งเลยใช่
อยากได้สักห้อง ขนกระเป๋ามาเลยค่ะ พร้อมอยู่แล้วนะ
พร้อมอยู่แล้ว
เออแล้ววันนี้นะคะ ภารกิจสำเร็จเอ
สำเร็จ เย้
ก็ขอขอบคุณคุณแตนด้วยนะคะ ที่มาในวันนี้ตัวจริงน่ารักมากนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องของคุณแตนด้วยนะ คะ
Where to Work Style ค่ะ
Where to Work Style นะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ของ Working Woman ยุคใหม่ และใน อี พี หน้านะคะ จะเป็น Influencer สายดนตรีค่ะ ก็คือคุณเอ๋ยเอ๋ยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วย
ก็แตนอยากเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆ สาวๆ หนุ่มๆ หรือว่าใครที่กำลังมองหาคอนโดอยู่เนี้ยลองมาสัมผัสความอยู่พอดีนะคะ ของคอนโดลุมพินี Selected สุทธิสารสะพานควายค่ะ